จะทำอย่างไรเมื่อคลิปวิดีโอของคุณพบเจอลิขสิทธิ์นะครับ คลิปวิดีโอชุดนี้กับผมจะมาบอกเล่าถึงวิธีการแก้ไขปัญหาเมื่อเมื่อคลิปวิดีโอของคุณเจอลิขสิทธิ์ เดี๋ยวเข้าไปรับชมในคลิปวิดีโอกันต่อไปกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ กับผมช่อง teerapun thongsakul Channel นะครับ วันนี้จะมาบอกเล่าถึงเรื่องเกี่ยวกับวิธีการแก้ไขปัญหาวิธีการแก้ไขจุดบกพร่องเมื่อคลิปวิดีโอของคุณใน YouTube พบเจอลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนั้นเราจะต้องไปดูถึงวิธีการแก้ไขนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเป็นตามขั้นตอนที่ที่ที่ได้อัปโหลดใน YouTube นะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมกันต่อเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็เข้าไปที่คลิปวิดีโอที่เราได้อัปโหลดเอาไว้นะครับ มันก็จะมีคลิปวิดีโอที่เราได้อัปโหลดเอาไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมว่าได้อัปโหลดไว้แล้วในเบื้องต้นนะครับ อันนี้เราเข้าไปตรงที่มันจะมีบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะสามารถสร้างรายได้ใน YouTube ได้นะครับ ก็จะเข้าไปดูตรงที่รายละเอียดตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกตรงที่รายละเอียดตรงนี้นะครับ เมื่อรายละเอียดตรงนี้มันจะมีสิ่งที่บอกว่าวิดีโอของคุณนี้ ถ้าคุณพบเจอลิขสิทธิ์นั้นจะเป็นสิ่งที่ทำให้แบบเจ้าของคลิปวิดีโอนั้นเขาจะได้รับรายได้จาก YouTube นะครับ แล้วก็คลิปวิดีโอตัวเนี้ยคือมันจะมีตัวที่บอกว่าให้เราแก้ไขนะครับ ซึ่งวิธีการแก้ไขนั้นจะเป็นวิธีการที่แก้ไขนั้นไม่ยากเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะสามารถเลือกแก้ไขได้เลยนะครับ โดยที่ว่าเราสามารถดูตรงที่ว่ามันจะมีตัวไหน มันจะมีคลิปเพลงหรือว่าคลิป เสียงที่บอกว่ามันเป็นตัวที่บ่งบอกถึงลิขสิทธิ์ของคุณนะครับ ตรงนี้นะครับให้เราสามารถเลือกปุ่มตรงที่เลือกดำเนินการนะครับ วิธีการตรงนี้คือเราจะสามารถเลือกที่บอกว่าคลิปวิดีโอนี้เราที่เขามีการอ้างสิทธิ์นั้นนะเราจะสามารถที่ว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไง มันจะมีสามส่วนนะ ส่วนแรกก็คือให้เราตัดส่วนนี้ออกนะครับ ส่วนที่สองให้เราเปลี่ยนเพลง หรือว่าให้เราปิดเสียงเพลงนะครับ หรือว่าเราอาจจะใช้วิธีการยื่นอุทธรณ์นะครับในทางกฎหมายนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าอ่า โต้แย้งนะครับ ว่าคลิปวิดีโอของคุณนั้นอ่า ไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขยายให้เพิ่มเติมนะครับ โอเคนะครับ อ่า โอเคนะครับ ทีนี้เราดูต่อเลยนะครับ ทีนี้ให้เราเลือกตรงที่ปุ่มที่ตัวที่ดำเนินการนะครับ ตัวที่ดำเนินการนี้ก็คือมันจะบอกว่าเพลงตัวนี้เราไม่สามารถสร้างรายได้ ก็คือเราสามารถเลือกตรงไหนก็ได้แล้วแต่ที่เราถนัดนะครับ วิธีการของผมก็คือเราก็ปิดเสียงเพลงตัวนี้นะครับ เมื่อเราปิดวิธีการเสียงเพลงมันก็จะมีคลิปเสียงเพลงว่าช่วงระยะเวลาของคลิปวิดีโอช่วงไหนของคุณนะที่มีการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับของผมเนี่ยเช่นผมทำคลิปออกกำลังกายตัวเนี้ย มันก็จะมีตัวที่ อ่าช่วงเวลาเริ่มต้นถึงเวลาสิ้นสุดนะครับ ว่าอ่า คลิปเสียงตัวนี้มันมีการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวนี้นะครับ และวิธีการต่อไปก็คือ หรือว่าเราจะปิดเฉพาะเสียงเพลงที่มีการอ้างสิทธิ์ก็ได้นะครับ หรือว่าปิดทั้งหมดเสียงก็ขึ้นอยู่กับที่เราถนัดนะครับ ว่าเราจะสนใจแบบไหนนะครับ จากนั้นเราก็คลิกอ่าลำดับต่อไปคือคลิกต่อไป เมื่อเราคลิกต่อไปเสร็จปุ๊บเราก็ คลิกตรงที่อ่ามันจะบอกว่ากระบวนการนี้อาจใช้เวลาสักครู่หากเราปิดเสียงที่มีลิขสิทธิ์นะครับ เราจะอัปเดตข้อจำกัดในการรับชมหรือการสร้างรายได้ของคุณ แล้วสุดท้ายมันก็จะบอกว่าวิดีโอดังกล่าวของคุณจะยังอยู่อ่าวิดีโอดังกล่าวอ่าตรงที่ผมตรงนี้นะครับ มันจะบอกว่าวิดีโอดังกล่าวของคุณนี้ ยังอยู่ในสถานะปัจจุบันจนกว่ากระบวนการนี้จะเสร็จสมบูรณ์ ซึ่งวิธีการดังกล่าวนี้คือ จะใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับ จากนั้นเราก็ให้เรากดคำว่าปิดเสียงนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของวิธีการแก้ไขข้อมูลสถานะของลิขสิทธิ์ที่ในคลิปวิดีโอของคุณที่มีการอ้างถึงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูอีกตัวหนึ่งที่มีการอ้างถึงลิขสิทธิ์นะครับ ตัวนี้อันนี้นี้เราไปละ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า โอเค ตัวนี้ ตัวนี้ที่ผมอัปโหลดไว้นะ ที่มันบอกว่า อ่า เนี่ยเนี่ยตัวนี้นะ ที่บอกว่าอะไร การร้องเรียนละเมิดลิขสิทธิ์อ่า การร้องเรียนละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ วิดีโอของคุณไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้เนื่องจากมีการร้องละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ ให้เราตรวจสอบข้อมูลและโต้แย้งการอ้างสิทธิ์นะครับ ที่มีการดำเนินการนี้อาจจะเกิด อ่า วิธีการตรงนี้อาจจะเกิด เกิดจากข้อผิดพลาดแล้วก็ อ่า หรือว่า วิดีโอที่เขาอ้างถึงจริงๆว่าเราไปละเมิดลิขสิทธิ์ของเขานะ แต่ว่าเราจะแยกรายได้ไว้จนกว่าวิดีโอของคุณนั้นจะได้รับแก้ไขนะครับ จากนั้นก็ให้เราคลิกตรงที่ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ให้เราคลิกตรงที่ดูรายละเอียดนะครับ โอเคนะครับ ดูรายละเอียด อ่า ทีนี้เรามาดูเขาบอกไว้ว่าวิดีโอของคุณไม่สามารถสร้างรายได้ การอ้างสิทธิ์ Content ID ในวิดีโอของคุณจะไม่ส่งผลกระทบต่อคนอื่น ตรงนี้จะไม่ใช่ประกาศเตือนเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งวิดีโอดังกล่าวนี้ถามว่ามีผลกระทบไหม วิดีโอดังกล่าวนี้จะไม่มีผลกระทบ เพราะอะไร เพราะว่าการอ้างสิทธิ์ อ่า เขาบอกว่าการอ้างสิทธิ์ Content ID วิดีโอคุณจะไม่ส่งผลกระทบ และนี่ก็ไม่ใช่ประกาศนะครับ แล้วก็สาธารณะนะครับ อันนี้เราก็ดูข้อมูล เราก็สามารถดูข้อมูลนะครับ ที่เขาบอกว่าวิดีโอของคุณไม่สามารถที่จะได้ อ่า สามารถสร้างรายได้นะครับ อันนี้ ทีนี้เราก็เลือกดำเนินการนะครับ ตามที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะ อันนี้เราก็สามารถที่จะเลือกดำเนินการ ทีนี้มันก็จะมีบอกว่า บางคลิปมันจะมีการอ้างถึงลิขสิทธิ์นะครับ ก็เราก็ปิดเสียงเพลงทั้งหมดนะครับ ก็ที่ตามช่วงระยะเวลาที่ผมคุมไว้ตรงนี้นะครับ ที่มันจะบอกว่ามีการอ้างถึงลิขสิทธิ์ จากนั้นเราก็คลิกต่อไปนะครับ ซึ่งการคลิก การคลิกวิดีโอนะครับ กระบวนการนี้มันจะใช้เวลาสักครู่หากเราใช้สิทธิ์นะครับ มันจะมีการอัปเดตข้อจำกัดในการรับชมหรือการสร้างรายได้ในวิดีโอของคุณนะครับ วิดีโอของคุณดังกล่าวนี้จะอยู่ในสถานะปัจจุบันจนกว่าวิธีการนี้จะเสร็จสมบูรณ์ จากนั้นก็ให้เราคลิกคำว่าปิดเสียง เพียงเท่านี้แหละครับ ก็จะเป็นเรื่องของการสรุปข้อมูลลิขสิทธิ์นะครับ ในคลิปวิดีโอที่มีการอ้างถึงนะครับ จากนั้นเราก็ดู จากนั้นเขาก็จะส่งข้อความมาว่าคุณจะสามารถสร้างรายได้ได้ปกติ ใช่หรือไม่นะครับ โอเคครับ เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการ แก้ไขปัญหาเมื่อคลิปวิดีโอของคุณพบเจอลิขสิทธิ์นะครับ สำหรับสำหรับขั้นตอนที่ผมได้บอกเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการแก้ไขปัญหาวิธีการแก้ไขลิขสิทธิ์ที่คุณพบเจอในวิดีโอ YouTube ของคุณนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาคลิปวิดีโอในช่องนี้ ถ้าพี่น้องทุกท่านไม่อยากพลาดการติดตาม ถ้าพี่น้องทุกท่านไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆนะครับ ในช่องteerapun thongsakul Channel นะครับ ก็สามารถกดกิ่งกด Subscribe ตรงบริเวณที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอชุดต่อไป ผมteerapun thongsakul สวัสดีครับ